สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับเจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับเราเจอเจอกันค่ำคืนวันนี้กับโปรแกรมฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เป็นอีกหนึ่งวันที่โปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นและน่าสนใจโดยเฉพาะบิ๊กแมตช์ค่ำคืนวันนี้ครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบรองชนะเลิศครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็ฟุตบอลนะครับผมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกและยังมีอีกหลากหลายลีกที่น่าสนใจและน่าจับตามองเสียเหลือเกินแต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับหน้าคลิปเนี่ยหลุดไปแค่หนึ่งเข้าไปถึงสองใครเอาไปแยกเน้นบอกแล้วครับเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนส่วนใครที่อยู่ในชมรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ วี ไอ พี ที่นัดวางไว้ให้เต็มระบบครับบวกชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมของนะทุกคนทุกท่านเลยส่วนใครอยากรับแนวทางดีๆในชมรมแบบนี้นะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปจัดหนักจัดเต็มกันได้ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับก็เปิดใจครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับสำหรับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับในศึกฟุตบอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า หรือว่าฟุตบอลนะครับผมชิงแชมป์สโมสรโลกรอบสี่ทีมสุดท้ายวันนี้ยอดทีมจากอังกฤษครับอย่างเชลซีเจอเจอกับโคตรทีมจากบราซิลอย่างฟูมิเนนเซ่ครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นเชลซีถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับเชลซีเนี่ยบังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดครับนัดแนะนำให้มองไปที่ฟูมิเนนเซ่ได้เลยครับวันนี้มีโอกาสจะไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีครับเชลซีครับต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาในรอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมายอดเยี่ยมเอาชนะยอดทีมจากโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้านะครับแล้วก็เอาชนะทางด้านยอดทีมจากบราซิลอย่างพันเมรัสนะครับทำให้ทะลุเข้ามาสู่รอบรองส่วนทางด้านของฟูมิเนนเซ่ครับยอดทีมจากบราซิลเนี่ยถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์หนักเลยนะครับในรอบน็อกเอาท์เนี่ยเอาชนะโคตรทีมนะครับสุดยอดทีมจากอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานแล้วก็ในรอบถัดมาเอาชนะตัวแทนจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลไปได้นะครับก็ทำให้ทะลุมาถึงรอบนี้เอาจริงๆคู่นี้เจอกันเนี่ยเป็นเกมที่สนุกและดูเดือดสู้กันด้วยเทคนิคอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของขุมกำลังเชิงลึก รวมไปถึงคุณภาพของลีกชัดเจนนะครับว่าเป็นทางด้านของเชลซีที่ดีกว่าและก็ยังได้พลังหนุ่มด้วยแถมตัวสำรองเองก็ยังมีโอกาสที่จะลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมได้แทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับแต่ว่าเดินทางมาถึงรอบนี้ไม่มีอะไรง่ายครับทางด้านฟูมิเนเซ่เองเนี่ยเข้ามาไม่ได้เพราะโชคช่วยแน่นอนครับพวกเขาเสียไปเพียงสองประตูในทัวร์นาเมนต์นี้แสดงให้เห็นว่าระเบียบวินัยของพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับวันนี้ตั้งรับและสวนกลับถ้าพวกเขาทำได้ไม่หลุดฟอร์มนะครับมีโอกาสที่จะไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีแน่นอนเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้มองฟูมิเนเซ่ได้เลยครับ คู่ที่สองสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราลุยกันต่อที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับวันนี้ตัวแทนจากฟินแลนด์ครับอย่างคูพีเอสจะเจอกับตัวแทนนะครับจากมอนโดวานะครับอย่างมินซามี่ครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก็ชัดเจนนะครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เป็นเจ้าถิ่นอย่างคูพีเอสถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นครับหนึ่งเมล็ดไม่พอนะครับตัวชาไปข้างหนึ่งต้องสองเมล็ดครับสำหรับคู่นี้ถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดไปดูภาพรวมมาค่ำคืนวันนี้นะครับนัดแนะนำครับเชียร์ไปที่คูพีเอสได้เลยครับวันนี้มีโอกาสสูงมากที่จะชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับ คูพีเอสเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแม่ชื่อชั้นของลีกชื่อชั้นของตัวนักเตะขุมกำลังเชิงลึกระบบทีมดีกว่าทางด้านของมินซามี่อยู่เยอะนะครับบวกกับกระแสแนวต้านและฟอร์มของพวกเขาเนี่ยจากช่วงหลังสุดมาต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับแนวรุกตอนนี้มั่นอกมั่นใจก็เอาง่ายๆทุกอย่างของ คูพีเอส ดีกว่าในทุกมิติวันนี้ประตูแรกมาไวไหลถึงประตูที่สองอย่างแน่นอนไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้เชียร์เจ้าถิ่นอย่าง คูพีเอส ได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับคลิปนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ฟุตบอลฟินแลนด์ดิวิชั่นสองครับวันนี้ชัยนาโจ เอ็น เจ เค อาคาทิเมียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างราติครับสำหรับคู่นี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นจ่าฝูงอย่างราติเองเนี่ยพวกเขาบุกมาวันนี้เนี่ยถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดเนี่ยเฮเล็กๆครับสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาแล้วนะครับค่ำคืนวันนี้น้ำเชี่ยวอย่าเรือไปขวางครับให้เชียร์ทางด้านของราติได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างชัยนาโจ เอ็น เจ เค ครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขาหลุดแพ้ไปถึงสามเกมแม้เกมค่ำคืนวันนี้จะเป็นเกมในบ้านก็จริงแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างลาติเป็นงานที่หนักพอสมควรนะครับวันนี้ลาติเนี่ยพวกเขาเดินหน้าเก็บชัยชนะตลอดระยะเวลาเจ็ดเกมติดๆแนวรุกมั่นอกมั่นใจระบบทีมยอดเยี่ยมแถมยังลุ้นแชมป์เต็มตัวด้วยนะครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางวันนี้ลาติบุกมากุมชัยได้อย่างแน่นอนครับให้มองไปที่ราติได้เลยครับสามทีมค่ำคืนวันนี้ครับให้เชียร์ไปที่ฟูมิเนนเซ่นะครับผม คูพีเอส และลาติแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอหรือถ้าใครชอบทั้งหมดจับทั้งหมดมัดมัดรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ได้นะครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ